สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ อันนี้แบ่งเป็น 2 ช่วงคนรักคลุมเครือกับคนรักเก่านะคะ ลัคนาศาสตร์ไทยใครดูว่าตรงดูได้เลย มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงนะคะ ถ้านี้พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ มาดูจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้เป็นยังไงเป็นในรูปแบบไหนค่ะ ในช่วงนี้ก็คือเหมือน 6 เหรียญรู้สึกว่าชาวราศีมิถุนจะ take action เขามากทีเดียวค่ะณตอนนี้ไพ่ The Fool เหมือนคนที่แบบ เหมือนมีรักแต่ก็ไม่มีเหมือนมีคนรักก็เหมือนไม่มีค่ะไพ่ Justice ค่ะนะคือเหมือนประมาณนี้ช่วงนี้ชาวราศีตุลเอ้ยโทษทีอะชาวราศีมิถุนเขาอยากจะมีความชัดเจน อยากได้ความถูกต้องได้ความชัดเจน ในที่นี้ก็อาจจะมีความที่ดื้อรั้นและหัวรั้นของชาวราศีมิถุนอยู่เหมือนกันค่ะ ก็อาจจะมีการที่แบบเหมือนช่วงนี้อาจจะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ แบบเหมือนพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง นะคะ ก็คิดว่า ความคิดตัวเองนั้นเป็นใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าจากไพ่สองกระทาเหมือนประมาณที่ความรักความสัมพันธ์น่ะของคุณมันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะไพ่บอกเห็นไหม มันต้องใช้เวลาค่ะ เวลานิดนึงในการรอคอยนะ หรือคุณอาจจะรอคอยในความชัดเจนของเขาไพ่ Judgment ไพ่ Justice ค่ะนะเขาจะให้ความชัดเจนจากคุณได้ค่ะ ก็คือให้ความชัดเจนให้กับคุณไพ่ Strength ค่ะ ในที่นี้เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีมิถุน take action มากจนแบบมากมากทีเดียวจนแบบว่าเริ่มรักตัวเองมากขึ้นละนะ แต่ก็ยังมีไพ่ The Moon ค่ะ ยังมีความคิดมากคิดหนักเหมือนกัน จะปล่อยดีไหม หรือพอแค่นี้ดีหรือจะไปต่อดี แต่ด้วยความที่ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ทำอะไร เวลารักใครก็จะจริงจังไปซะทุกอย่างนะคะ จากไพ่นะคะณตอนนี้ถ้าคุณคบใครอยู่นะคะ คนคนนี้ จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วเป็นคู่ soulmate ของคุณแล้ว แต่ด้วยความที่ The Hangman ค่ะ ชาวราศีมิถุน เป็นคนที่คิดมากคิดหนักอะ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันดูเงียบๆนิ่งๆจัง แต่จากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่า ถึงคุณจะเงียบนิ่งอะไรประมาณนี้ก็ยังจะกลับมาเหมือนเดิม มันอาจเป็นแค่ช่วงนี้ช่วงขณะหนึ่งที่มันเงียบๆนิ่งๆนะคะเก้าเหรียญความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อไพ่ถึงบอกว่าส่งคาถาค่ะ ใช้เวลานิดนึงไพ่บอกว่าคุณอยากได้ความชัดเจน เขาจะให้ค่ะ แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ไพ่บอกว่ามันยังพากันไปได้ถึงฝั่งค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ช่วงนี้คุณอาจจะหึงหวงคนรักมากทีเดียว แล้วคุณก็เป็นห่วงเขาด้วย คุณรู้สึกว่าเขาทำตัวหลั่นล้าโดยที่ไม่มีคุณเลยอ่ะ เหมือนประมาณที่ว่าทำไมไม่คิดถึงความชัดเจนถึงความถูกต้องนะ มันประมาณที่ว่า คือณตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าเขายังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณไพ่บอกว่าเขาให้ความชัดเจนแน่นะคะ แต่ใช้เวลาหน่อยนะ ถ้าจากไพ่9เหรียญ มันจะเป็นความสุขของคุณค่ะนะ เพราะถ้าถึงเวลาจริงๆ เขาจะจริงจังมาก แล้วก็เขาจะชัดเจนกับคุณมาก เขาจะโหยหาคุณมาก เขาจะเสียดายคุณมากค่ะนะ ถ้าจากไพ่ แต่อาจในช่วงนี้มี6เหรียญ คุณเป็นคนที่ take action มากทีเดียวค่ะในช่วงนี้ นี่ลืมบอกไปว่ามีผลตั้งแต่ 1-15 ตุลาคมนะ ก็คือช่วงนี้คุณอาจจะ take action มากทีเดียว เพราะคุณอาจจะเกิดอาการหึงหวงเขามากทีเดียวค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ราศีตุลนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนค่ะ คนรักของชาวราศีมิถุนค่ะ ช่วงนี้เขาก็คิดแหละว่าคุณอยากเอาชนะเขาตลอดเวลาเลย แต่พูดเลยว่าคุณก็ได้ ชนะใจเขาไปอ่ะ เขาคนนี้อาจจะเจ็บมาเยอะนะ หรืออาจจะเจ็บกับคุณมาเยอะเหมือนกัน เขาบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยกับคุณนะ เหมือนประมาณที่ว่าคุณไม่ให้ความชัดเจนกับเขาเลยอ่ะ บางทีคุณก็เหมือนประมาณทำตัวลับๆล่อๆหรือมีความลับกับเขาตลอดเวลา ซึ่งเขาก็คิดสับสนเหมือนกันว่า เอ๊ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้ไหม เพราะใจเขาก็คิดแหละว่าคุณก็เหมือนคนที่โลเล เป็นคนที่ไม่จริงจังสักที แต่ไพ่ The Devil อ่ะ เขาก็รักคุณอ่ะ เขาตัดคุณไม่ขาดอ่ะ ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างคิดต่างไม่พูดคุยค่ะ ถ้าจากไพ่นะ ไพ่ The World ค่ะ นะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ หรืออาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณเลย ไพ่บอกว่าด้วยความที่คุณก็นิ่งใส่เขาเหมือนกันนะ ชาวราศีมิถุน คือคุณเป็นประมาณที่ว่าชอบหนีปัญหา นะ ด้วยความที่แบบเหมือนเขาก็ปล่อยคุณเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่คุณจะปล่อยเขานะ เขาก็ปล่อยเหมือนกัน คุณก็ทำตัวแบบโสดเหมือนกัน คือต่างคนต่างทำดูจากไพ่นะคะ แต่ด้วยความรู้สึกอะความรู้สึกเขาอะเขามั่นคงกับคุณนะ มันเหมือนประมาณที่ว่าหนึ่งดาบ เขาอยากให้คุณแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย หรือเรื่องที่คุณทำอะไรลับหลัง หรือคุณมีคนอื่น เพราะ ไพ่บอกเนาะมีเด่นไพ่อาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยแหละอาจจะหึงหวงคุณหรือคุณอาจจะหึงหวงเขาเพราะมันมีเรื่องที่แบบเหมือนทำอะไรลึกลับใส่กันนะคะมีความลับต่อกัน มันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะทำให้เขาเจ็บอยู่บ่อยๆนะแล้วด้วยความที่หนึ่งดาบ คืออยากให้คุณแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ให้ตัดจบไปอยากเริ่มสิ่งใหม่ๆไม่ใช่อยากจะมาเจ็บอยู่เรื่องเดิมๆสิ่งเก่าๆมันเหมือนประมาณที่ มันเนิ่นนานไปแล้วนะด้วยความที่ชาวราศีมิถุนช่วงนี้ก็หัวรั้นอยากเอาชนะ คือประมาณที่ว่าจะต้องตามใจชาวราศีมิถุนคือช่วงนี้ชาวราศีมิถุนจะเอาแต่ใจมากเหมือนประมาณที่ว่าต้องยอมอ่ะต้องยอมชาวราศีมิถุนแต่ไพ่ด้วยความที่บอกว่า เขายอมมาตลอด คุณมีชัยตลอดแล้วเขาก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันบางทีเขาก็อยากตัดจบนะ อยากตัดจบจริงแต่เขาก็ยังมีความมั่นคงกับคุณ The Devil เขาก็ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันเขาก็อยากมีคุณค่ะ มันเป็นได้แค่ความคิดอ่ะ มันเหมือนประมาณที่ยังขาดกันไม่ได้ นะความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเปิดเผยกันไม่ได้นะมันเลยเหมือนประมาณที่ว่ามันต้องคาราคาซังอย่างเงี้ย อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยนะขอไพ่แนวโน้มอนาคตข้างหน้าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนค่ะ The Magician เขามีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยค่ะแต่ก็มีความอึดอัดใจเหมือนกันนะหรืออาจจะมีการบล็อกกันไปคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณสุดท้ายก็ปลดบล็อกนะเพราะมีไพ่หนึ่งดาบเหมือนคนที่ปลดบล็อกค่ะถ้าใครบล็อกกันเพราะสองถ้วยอ่ะคุณยังใจถึงกันอยู่เลยต่างคนต่างรักแหละเห็นไหมมีสองถ้วยต่างคนต่างยื่นโอกาสให้กันและกันค่ะแต่ด้วยความที่แบบเหมือนเป็นแค่ชั่วคราวที่คุณอาจจะแบบเหมือนหยุดกันไปหยุดพูดคุยกันไปนะคะไพ่ The Hangman นะความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดูเหมือนจะเสีย คนรักไปกันแล้วอ่ะเหมือนชาวราศีมิถุนจะเสียแล้วอ่ะ ชาวราศีมิถุนก็ยอมรับนะ ยอมรับที่จะอยู่คนเดียวก็ได้ยอมเลือกที่จะนิ่งๆก็ได้โดยที่ไม่มีเขาก็ได้ประมาณนี้ แต่ก็ยังสับสนกับตัวเองค่ะจริงๆอ่ะใจตัวเองอยากมีเขาอยู่ไหม เหมือนประมาณที่ยังตัดไม่จบจริงๆค่ะ แต่ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนอะอยู่ด้วยตนเองได้แล้วอะเริ่มรักตัวเองได้แล้วเหมือนคนที่อยากจะตัดจบแล้วไปเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆเจ็บนะ ชาวราศีมิถุนก็เจ็บเหมือนกันค่ะมันก็อึดอัดใจอะรักก็รักเนี่ยแหละแต่ก็ยังแบบเหมือนเลิกกันทั้งที่ยังรักอะ บล็อกกันทั้งที่ยังรักนะแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ปลดค่ะมีหนึ่งดาบ ด้วยความที่แบบต่างคนต่างนิ่งอยู่ในโซนของกันและกันค่ะอยู่ในโลกส่วนตัว ต่างคนต่างอยู่ในโลกส่วนตัวต่างคนต่างอยากเอาชนะค่ะไพ่บอกว่าคุณยังสับสนกับตัวเองอยู่เนาะ ก็คือมีไพ่ Hermit คือตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองไปก่อนก็ได้ ก็ลองคิดดูค่ะแต่ถ้าจากไพ่ชาวราศีมิถุนน่ะไม่มีความรักไม่มีคนรักก็อยู่ได้เหมือนรักตัวเองมากขึ้นแล้ว รู้สึกว่าอยู่คนเดียวจะสมบูรณ์แบบกว่าอีกด้วยนะคะ เหมือนประมาณที่ว่าเริ่มต้นใหม่ก็ได้แต่ไพ่บอกว่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ตั้งแต่นี้เปิดไพ่มาอันแรกเลยนะคะไพ่ก็ยังบอกว่า judgment ถ้าใครไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้อะไร ยังมีการกลับมาค่ะกลับมาในที่นี้กลับมาสื่อสารและพูดคุยแต่ยังไม่ให้ความชัดเจนยังไม่กลับมาเป็นคนรัก 100% นะคะยังคลุมเครืออยู่เนาะ มันเหมือนประมาณที่ว่าปล่อยให้ชาวราศีมิถุนนะคะชาวสองให้ชาวราศีมิถุนอยู่กับตัวเองไปก่อนค่ะนะให้คิดได้ก่อนว่าต้องการจริงๆไหมลองศึกษากับตัวเองดูค่ะว่ายังอยากมีเขาอยู่ไหมนะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานชาวราศีธนูราศีกันค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือด้วยค่ะของชาวราศีมิถุน ว้าว เหมือนประมาณที่ว่าคุณอยู่ด้วยตนเองจริงๆคุณก็มีความสุขถึงจะอาจจะแบบมีความนึกคิดแหละ แต่เหมือนจะมีความสุขมากกว่าคือเหมือนตอนนี้ชาวราศีมิถุนรันดาไม่อยากจะอะไรแล้ว คืออยากจะไปเรื่อยเปื่อยค่ะไม่ได้อยากจะมีคนรักแต่ไพ่ก็ยังแอบส่องแอบดูเขาอยู่เหมือนกัน ใจแข็งไม่พอนะชาวราศีมิถุน มาดูให้กับคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับนิดด้วย ขอไพ่ค่ะของชาวราศีมิถุน คนรักเก่านะคะตอนนี้ก็เหมือนประมาณที่ คุณอาจจะรอเขาอยู่รอการติดต่อมานี่ไงหนึ่งเหรียญ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าค่ะไพ่บอก5ดาบมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะมีเกณฑ์ที่แบบว่ารอการสื่อสารเพื่อจะคุยหรือจะเคลียร์เรื่องการเงินไพ่เดอะฟูลค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีมิถุนอยากจะอยู่แบบโสดๆละเพราะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่แบบ มีแต่เรื่องทะเลาะเรื่องแต่มีแต่จุดบกพร่องแต่เหมือนประมาณชาวราศีมิถุนก็ยังมองอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆมองคนรักอยู่อ่ะคนรักเก่าอยู่แต่ไพ่บอกว่าชาวราศีมิถุนก็ยังมีความแบบมั่นคงกับเขาอยู่อ่ะ น่าจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไพ่บอกว่าการรอคอยที่จะติดต่อมาและสื่อสาร มีเกณฑ์ติดต่อมาและสื่อสารมาเร็วๆนี้ค่ะ เขาจะมีการส่งข่าวมาให้คุณไพ่ The Hanged Man คุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเสียไปแล้ว คือเหมือน ความรักของคุณมันอาจจะดูแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ไพ่ก็บอกนะก็ยังรักช่วงนี้ชาวราศีมิถุนจะมีคนเข้ามาชอบนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ ก็เลยมีคนเข้ามาชอบ9เหรียญค่ะ9เหรียญในที่นี้เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีมิถุนอยู่กับตัวเอง happy มากเลยกับการที่อยู่เป็นโสดละล้า happy มาก เหมือนเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอะคือการเงินก็เพียบพร้อมการงานก็เพียบพร้อมครอบครัวก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าจริงๆ ไพ่ The Sun คุณอาจจะ มีลูกด้วยกันก็เลยต้องสื่อสารและพูดคุยในเรื่องของการเงิน10ดาบค่ะชาวราศีมิถุนเจ็บกับเขามาก เจ็บมากค่ะ10เหรียญยังรักอยู่แหละ ยังรัก ใจก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวแต่ว่า ไม่ดีกว่า ยอมที่จะเสียของรักดีกว่า ยอมปล่อยเขาดีกว่า ยอมให้ตัวเองโสดดีกว่า ยอมอยู่กับตัวเอง ยอมอยู่กับลูกดีกว่า โดยที่แบบ อยู่แบบนี้ก็ happy นะ ถ้าจากไพ่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบค่ะ ถ้ารอการติดต่อและสื่อสารหรือรอการเงินจะได้เร็วๆนี้ค่ะ ชาวราศีมิถุน อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ คนรักเก่า ขอไพ่ค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนค่ะ เขาอยากเอาชนะคุณค่ะ เขาอีโก้มาก อีโก้สูง แต่ถามว่าเขายังมีใจให้กับคุณไหม เขายังมีใจให้ค่ะ สองกระทา เขาก็รอดูนะ รอดูว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะมีคนรักไหม คุณจะอยู่ได้ไหม กับการที่เลิกกันไป ช่วงนี้เขาอาจจะแบบว่าติดเพื่อนค่ะ ก็เลยแบบสังสรรค์ เขาก็เครียดเหมือนกันกับการที่เลิกกับคุณ เขาก็รอให้คุณกลับมาเช่นกันค่ะ ชาวราศีมิถุน เขาก็เสียใจกับการที่ต้องเลิกลากับคุณ ก็เลยเหมือนประมาณที่อาจจะเที่ยวดื่มบ่อยหน่อยค่ะ ช่วงนี้5เหรียญค่ะ5เหรียญในที่นี้ก็เหมือนประมาณที่ว่า เหมือนตามคุณแต่คุณไม่แคร์คุณไม่สนใจ ก็ยังมีการเรียกร้องความสนใจให้ชาวราศีมิถุนดูอยู่นะ ไพ่ The Lovers ค่ะ เขายังรักยังห่วงแหนคุณแหละ6เหรียญเขาอยากให้คุณเป็นคนที่ take action หาเขาบ้าง มันเหมือนประมาณที่ว่าการที่เลิกลามาเป็นสิ่งที่เขาถูกต้อง ไม่ใช่คุณนะชาวราศีมิถุน เขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกต้อง ใครที่บล็อกกันไปไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกหรือ คนที่ไม่ได้สื่อสารหรือบล็อกตัวเองไม่ได้สื่อสารพูดคุยแต่ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสื่อสาร เพราะเขาอดใจไม่ไหวค่ะ เขาอยากคุยกับชาวราศีมิถุนมากนะ เพราะรักยังห่วงแหน10ดาบเขาเจ็บมากค่ะ เขาเจ็บมากทีเดียว เขาอยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสาร ขอคุยได้ไหม แต่ชาวราศีมิถุนพอคุยปั๊บมันเหมือนเป็นการที่ทำให้เขาอารมณ์ร้อนและอารมณ์ขึ้นที่แบบ เหมือนอารมณ์นอยที่คุยกันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ เพราะว่ามันเหมือนประมาณที่ว่าจริงๆเขาก็มองว่าเขาว่าถูก แต่ชาวราศีมิถุนน่ะผิด แต่เหมือนชาวราศีมิถุนไม่ยอมรับอ่ะ ไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็น อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนด้วยกันค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนดีกว่าค่ะ หนึ่งดาบ มันเหมือนเป็นการที่ตัดจบไปละ รักก็รักแหละ ชอบก็ชอบแหละ แต่เหมือนต่างคนก็ต้องพักร่างกันไปนะ เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ไปก่อนค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ที่บล็อกไปแล้วก็บล็อกซ้ำสองอีกค่ะไพ่มีทั้ง8ดาบ9ดาบ มันเหมือนประมาณที่ว่า อาจจะคุยกันแล้วทะเลาะกันไม่สบอารมณ์ ก็เลยเกิดอาการบล็อกไพ่บล็อกขึ้นมาเต็มเลยนะ แต่ด้วยความที่ถ้าคุณมีลูกหรือมีผลประโยชน์ด้วยกันน่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่ายังต้องมีการสื่อสารแหละ แต่มันเป็นแค่ชั่วคราวสุดท้าย ก็มีการปลดบล็อกกันและกัน เพราะต้องสื่อสารและพูดคุยกันค่ะ มันเป็นการที่ต่างคนต่างเงียบ เหมือนชาวราศีมิถุนก็ อยู่กับเพื่อนได้ อยู่กับตัวเองได้ อยู่กับตัวเอง happy ลันล้าละ โสดละ ไม่สนใจ แต่มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ 5 เหรียญ เหมือนชาวราศีมิถุนไม่แคร์ไม่สนใจแล้วอ่ะ พอคุยกันไปปั๊บก็แบบงัดข้อกันตลอด คือคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันสักเท่าไหร่ ชาวราศีมิถุนก็คิดมากคิดหนัก ระแวงไปหมด ระแวงทุกอย่าง ก็เหมือนคนที่พักร่างเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะ แต่เลือกที่จะใจแข็ง เลือกที่จะตัดจบดีกว่า ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแบบ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันดีกว่า มันจะดีต่อทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าจากไพ่ในความหมายของเขา อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะคะ ขอไพ่แนะนำกับคนรักเก่าของชาวราศีมิถุนหน่อย ดูเหมือนไม่ค่อย happy เลยชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ใจแข็งมากเลยนะ เป็นคนไม่ค่อยแคร์เลยไพ่บอกด้วย <laughs> ไพ่แนะนำยังบอกเลยว่าขอลาขอเลิกอะ ปล่อยยอมปล่อยอ่ะเพราะชาวราศีมิถุนเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วชาวราศีมิถุนน่ะเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วนะคะไพ่ก็บอกเหมือนประมาณที่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ต่อไหมมันจะเห็นในรูปแบบไหนเหมือนชาวราศีมิถุนเห็นภาพของตัวเองเลยว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนถามว่ามีการสื่อสารไหมก็มีการสื่อสารและพูดและเคลียร์กันแต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่โอเคเลยกับการที่การตัดสินใจของชาวราศีมิถุนเพราะชาวราศีมิถุนตัดอย่างเดียวเลยค่ะนะคะชาวสองไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้ด้วยใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะสวัสดีค่ะ